สวัสดีอีกครั้งนะครับผมสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะเจอกันในวันอังคารนะครับ วันนี้นะครับพี่ตูนก็จะมา แนะนำนะครับลิงก์ที่น่าสนใจนะครับ ให้น้องๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ลิงก์นั้นก็คือ True ปลูกปัญญานะครับ หลายท่านก็อาจจะทราบแล้วเนาะแต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ วิธีการหานะครับ ก็เราไปที่ blank Google เลยนะครับ แล้วเราก็ พิมพ์ว่าปลูกปัญญานะครับ ปลูกก็คือต้นปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับผม แล้วก็ปัญญานะครับผม กด enter นะครับ เราก็จะ เจอลิงก์แรกเลยครับ ดับเบิลยู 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 True ปลูกปัญญา คลิกเลยครับ True ปลูกปัญญาคลังความรู้ออนไลน์นะครับ เสร็จปั๊บนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้านี้เนาะ ในนี้เนี่ยมีคลิปที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเรียนนะครับ ในเกือบทุกวิชานะครับ แต่วันนี้พี่ตูนจะโฟกัสในเรื่องของข้อสอบแล้วกันเนาะนะครับ ก็คลิก กดไปที่ education ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่คลังข้อสอบนะครับ แล้วก็เลือกที่ประถมศึกษาเนาะน้องๆส่วนใหญ่ยังอยู่โรงเรียนประถมอยู่เนาะนะครับ ลิงก์นี้ใช้ได้ตั้งตลอดนะครับ ตั้งแต่น้อง อยู่ป หก ขึ้นม หนึ่ง นะครับ โอเคครับ แล้วก็เลือกวันนี้เราจะดูคณิตศาสตร์กันเนาะนะครับ เหมือนกันครับ มีอยู่หลายวิชาให้น้องเลือกนะครับ เลือกทำใครชอบทำวิชาไหนก็ทำวิชานั้นนะครับ เสร็จปั๊บกด search นะครับผม นะครับ กด search นะครับ ก็ จะมีอยู่ด้วยกันนะครับ หลายข้อเลยนะครับ มีสี่นะครับ สี่หน้าอยู่ในนี้นะครับ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม เราจะเลือกทำอันไหนก็ได้นะครับผม ในนี้ก็มีน้องๆหลายคน นะครับ จะเข้ามหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำข้อสอบอันนี้ดูนะครับ ก็คลิกที่เริ่มทำข้อสอบนะครับ คณิตศาสตร์ป หก นะครับ มีอยู่สิบข้อใช้เวลาสามสิบนาทีถือว่านานมากนะครับ ก็น้องคงใช้ไม่ถึงหรอกมั้งครับเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำด้วยกันนะครับ ก็เริ่มทำแบบทดสอบ ข้อแรกครับ เส้นขนานคืออะไรนะครับ เส้นตรงที่มีขนาดเท่ากันมีมีระยะห่างกัน ห่างเท่ากัน เส้นตรง สองเส้นที่อยู่ในระนาบเดียวกันที่มีระยะห่างเท่ากัน ข้อสาม เส้นตรงที่มี ขนาดเท่ากัน แล้วก็ มีระยะห่าง มีระยะทางไม่เท่ากันนะครับผม ก็ เส้นตรงไม่จำเป็นต้องขนาดเท่ากันเนาะ ใช้วิธีการตัดช้อยเพราะฉะนั้นก็จะเหลือช้อยเดียวเนาะนะครับผมก็คือเส้นตรงที่อยู่บนระนาบเดียวกัน นะครับผม แต่ว่ามีระยะห่างของสองเส้นเนี่ยเท่ากันนะครับ แล้วก็คลิกข้อถัดไปตรงนี้นะครับ มุมตรงหรือมุมประชิดนะครับคือมุมที่กางกี่องศานะครับมุมตรงนะครับก็คือมุมเป็นแนวนอนอย่างนี้เนาะนะครับง่ายๆข้อนี้กางหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็ความรู้เพิ่มเติมก็คือถ้ามุมที่น้อยกว่าเก้าสิบองศาเราก็เรียกว่ามุมแหลมถูกไหมครับถ้ามุมที่กางเก้าสิบองศาเราก็เรียกว่ามุมฉากนะครับถ้ามุมที่กางมากกว่าเก้าสิบองศาก็คือมุมป้านนะครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ แล้วก็เส้นตรงคืออะไรนะครับเส้นตรงคืออะไรนะครับเราก็มาดูความกว้างแล้วก็ยาวของเส้นตรงกันนะครับ เอ่อเส้นตรงมีความกว้างนะครับแต่ความยาวไม่จำกัดนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับเส้นตรงมีความหนานะครับมีความยาวไม่จำกัดนะครับเส้นตรงมีความบางนะครับมีความยาวจำกัดตัดช้อยข้อสามออกก่อนเลยเนาะนะครับเส้นตรงไม่จำเป็นต้องมี ความ ว่าความยาวจำกัดเนาะนะครับแล้วก็เอ๊ะเรามาดูซิว่าเส้นตรงเนี่ยมีความหนาหรือว่าความกว้างเนาะถ้าในเรื่องของเส้นเนาะเราก็ว่าในเรื่องของความกว้างแล้วก็ความยาวเนาะก็จะเป็นข้อหนึ่งนะครับผม ต่อไปข้อสี่นะครับ หรมของสิบแปดแล้วก็ยี่สิบเจ็ดคืออะไรนะครับหรมก็คือหารร่วมมากเนาะนะครับก็เอาตัวเลขที่มากที่สุดที่สามารถหารสองตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองตัวเลขที่มากที่สุดก่อนก็คือเก้าในข้อนี้นะครับผมเก้าหารสิบแปดได้หารยี่สิบเจ็ดได้ข้อนี้ก็ตอบทันทีถ้าไม่ได้เราก็เลื่อนเข้าไปนะครับหกหรือสามนะครับ อันนี้คือใช้หลักการทำข้อสอบเอาเนาะแต่ส่วนในเรื่องของรายละเอียดแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ตูนสอนในคลิปอีกทีนะครับว่าเราจะ แยกตัวประกอบยังไงจะเลือกเท่าไหร่นะครับต่อไปหรมของสี่สิบ สามสิบนะครับผมสี่สิบ ก็ตัวเลขไหนที่หารไม่ได้ก็ตัดช้อยออกไปก่อนเนาะก็ไล่เลย ยี่สิบหารสามสิบไม่ได้นะครับสิบห้าหาร สี่สิบไม่ได้ก็เหลือสิบข้อเดียวนะครับ ต่อไปแกนสมมาตรของวงกลมวงกลมเนี่ย แกนสมมาตรก็คือแกนที่สามารถแบ่งนะครับรูปเรขาคณิตได้ออกสองอันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวงกลมเนี่ย infinity อยู่แล้วนะครับไม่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 มีห้าสิบไม่มียี่สิบนะครับผม ต่อไปนะครับสี่เหลี่ยมรูปว่าวคืออะไรนะครับก็มีสี่รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทุกด้านถ้าอันนี้ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับรูปสี่เหลี่ยมที่ด้าน เท่ากันสองคู่อันนี้อาจจะใช่เก็บไว้ก่อนรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านไม่เท่ากันเลยนะครับผมก็คือ เลือกข้อสองนะครับผม ต่อไปนะครับ จำนวนใดที่มากกว่าสิบเจ็ดอยู่สิบแปดนะครับข้อนี้ก็อาจจะต้องเรื่องของสมการเนาะนะครับแต่ถ้าอธิบายง่ายๆตอนนี้ก็คือไงครับเอา x ใช่ไหมครับลบสิบเจ็ดได้สิบแปดเสร็จปั๊บย้าย สิบเจ็ดไปด้านนู้นไปบวกก็เป็นสิบแปดบวกกับสิบเจ็ดก็ได้สามสิบห้านะครับเดี๋ยวสอนละเอียดเดี๋ยวสอนอีกทีในคลิปนะครับในเรื่องของสมการนะครับข้อสอบที่ ยากของสอบเข้ามหนึ่งก็คือข้อสอบมหนึ่งมสองมสามนั่นแหละงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ตูนเนี่ยก็จะสอนหลักเกณฑ์ง่ายๆของมหนึ่ง สอง สามงั้นเนี่ยเราจับหลักได้แล้วข้อสอบจะออกยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับต่อไปจำนวนหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ทางนี้เราก็ จำนวนนั่งแยกเนี่ยก็เสียเวลาเนาะเราก็ ดูเลยว่ามันมีถึงสี่ตัวไหมถ้าไม่ถึงเราก็ลบลงไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มจากตัวประกอบ ตัวแรกสองได้ไหมครับไม่ได้แน่นอนเลขคี่เนาะสามได้ไหมครับสาม ใครจะทดก็ได้ สิบเอ็ดหารสามเนาะได้ไหมครับเก้า เก้า สามใช่ไหมครับเศษสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเศษหนึ่ง สิบห้าได้นะครับผมต่อไปเรามีสองเอ้ยเรามีสามตัวแรกละห้าได้แน่นอนเนาะหนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้านะครับต่อไป เจ็ดได้ไหมครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เศษสี่ สี่สิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสองเศษสาม สามสิบห้าได้ครับเจ็ดก็ได้นะครับต่อไป อะไร ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็จะตอบสี่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องค้นหาต่อไปเรื่อยๆเนาะต่อไปเก้าล่ะนะครับ เก้า เก้า สิบเอ็ด สอง ยี่สิบห้า เก้ายังไงก็ไม่ได้นะครับยังไงก็ไม่ได้ตัดเก้าออกต่อไปสิบเอ็ดเพราะสิบเอ็ดนี้ได้แน่นอนเนาะนะครับสิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ห้านะครับผมนั้นมีสามมีห้ามีเจ็ดมีสิบเอ็ด นะครับก็ตอบสี่ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับผลลัพธ์ของหกล้านกว่ากับเก้าล้านกว่านะครับแล้วก็ลบด้วยสิบสามล้านกว่า จะใกล้เคียงข้อใดมากที่สุดข้อนี้ต้องคิดเนาะนะครับต้องต้องคิดนะครับก็เอา เอามาบวกกันก่อนเนาะนะครับเอาเก้าล้าน เก้าห้าสามศูนย์หนึ่งนะครับบวกกับหกเจ็ดเก้าสามหกหกสี่เนาะ บวกกัน ห้าหก เก้า เจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งหก สิบหกล้านเจ็ดแสน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้าเนาะแล้วก็เอามาลบนะครับกับสิบสามล้านเก้าแสน หกพันสี่ร้อยสามสิบสามเนาะ สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ แปด สองทั้งหมดก็คือสองล้าน แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเนาะคราวนี้สองล้านสองล้านแปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยเนี่ยนะครับเราจะประมาณการที่ตัวไหนดีนะครับ สองล้านเก้าเป็นไปไม่ได้แน่นอนใช่ไหมครับมันแค่สองล้านแปด สี่หมื่นเนาะสองล้าน สองล้านแปดห้าหมื่นก็ไม่ได้เพราะว่าสองล้านแปดสี่หมื่นหนึ่งพันก็ไม่พอนะครับแต่ว่าสองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองพันนี่ได้เพราะว่าห้าร้อยปัดมาเป็นสองพันได้นะครับ ตัวข้อสอบครับ โอเคนะ ก็เนี่ยแหละไม่ยากนะครับผม ถ้าทางที่ดีเนี่ยนะครับ น้องๆนะครับ มันจะมีมันจะมีให้คลิกเนาะ มันจะมีให้คลิกล็อกอินเนี่ยนะครับ น้องๆล็อกอินเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะล็อกอินเป็น Facebook Google นะครับ หรือว่าจะใช้อีเมลอะไรก็ได้นะครับ อ๋อนี่พี่ตูน ล็อกอินไปแล้วมันก็ auto มันจะได้เก็บ record เอาไว้เนาะนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ตูนสั่งการบ้านให้น้องๆทำเนี่ย น้องก็จะได้ทำในปลูกปัญญานี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปถัดไปนะครับหวังว่าน้องๆคงจะ ให้เวลาทำแบบฝึกหัดบ้างนะครับ วันละ เมื่อกี้ทำใช้เวลาเท่าไหร่ เจ็ดนาทีแต่เน้นอธิบายด้วยเนาะนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำทำแป๊บเดียวครับ วันละ สิบข้อก็ได้เจ็ดนาที สวัสดีครับ